อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทาง Line ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtz ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะอัปเดตทุกคนเนาะก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอยู่กันในส่วนของ TierList กันดีกว่านะคะว่าตั้งแต่ patch ที่เป็นโกชีตมาเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็โกชีของเรานะคะจะเห็นเลยว่ามีเกือบทุกบ้านเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแบกใน arena ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ แต่แล้วเนี่ยถามว่ามันมีตัวที่สามารถต้านทานตรงส่วนของโกชีได้หรือเปล่ามันก็มีเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า TierList เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็มีตัวไหนเนี่ยที่ว่ามานะคะมาแรงแซงทางโค้งในช่วง week สุดท้ายนะคะ ตอนที่ก่อนจะ re-season กันนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นค่อนข้างบ่อยมากๆในส่วนของทีมตั้งรับเนาะซึ่งถ้าทีมบุกเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแต่ละตัวที่เป็น damage เนาะตามสไตล์ของแต่ละทีมแล้วก็แต่ละทีมที่เจอเลยค่ะ ซึ่งนะคะเราจะเห็นว่าจะมีคิมสันคอลอนเนาะที่ค่อนข้างยืนหนึ่งยืนพื้นมากๆเลยนะคะสำหรับการที่ไปตีใน arena เนาะแล้วก็โกชีนะคะจะเป็นตัว damage ค่อนข้างหลักเลยเนาะเพราะว่านะคะจากที่เราอ่าน passive เขาเนี่ยแล้วก็คุณสมบัติที่เขาสามารถทำได้เนี่ยตรงที่ว่าฟื้นคืนชีพได้1ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากๆโดยที่เราไม่ต้องใช้สมบัติขนนกตายเกิดเนาะแล้วก็สถานะลงอีกนะคะที่เขาจะมีความอื่นเนาะแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถยัด damage ตายคาลงได้เนี่ยก็ถือว่าจบไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวที่จะมาตีตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบ damage เดียวหนักๆไปเลยนะคะทุกคนก็จะมีแบบ เซว่าสตาร์ดาต้า damage ถึงนะคะหรือแบบพวกแบบ one hit ลงซีรอนเป็นไปได้นะแต่ว่าต้องจบภายใน6วิที่เขาติดสถานะลงนะคะแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นสาย เขาเรียกไงเป็นโจมตีระยะไกลแล้วยังไงนะคะตัวก็ค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้วเนาะตายมีสิทธิ์ที่จะตายง่ายนะคะแต่จังหวะที่เขาใช้ skill เนี่ยเขาก็จะมีการที่จะลบ skill ได้นะคะทุกคน ท็อปปิ้งตอนนี้นะคะก็ ยังไม่ได้ดูเนาะว่ามีใครใช้อัตรา cri กันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเซฟอาจจะแบบไม่ได้ดูช่วง 3-4 วันนี้เซฟอาจจะแบบไม่ได้ไปดู trick ไหนๆเลย หรือว่าใครที่แบบจัด TierList เนาะก็แบบมีที่ test ล่าสุดที่ตัวเองไปเล่นเนาะก็จะเป็นแบบโจมตีล้วนหรือไม่ก็ cool time ล้วนนะคะทุกคน ส่วน Crimson Colon นะคะก็จะเป็น cool time ล้วนเนาะ off ลองลดความเสียหายนะคะทุกคนแต่เห็นว่าหลายคนเนี่ยคือใช้ทั้งมีลดความเสียหายล้วนก็มีนะคะ มีโจมตีล้วนมาด้วยนะคะ อันนี้อาจจะอยู่ที่แต่ละทีมแล้วก็ใช้งานนะคะแบ็คเพลนะคะก็อาจจะมีติดขัดปัญหาที่เช่น เขาอาจจะตายง่ายเนื่องจากเป็นสายซุ่มโจมตีอย่างนี้นะคะ ของเซฟเนี่ยก็คือตอนที่เซฟเล่นอาจใช้คำว่าแค่เซฟเล่นก่อนเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีของทีมคนอื่นเนี่ยที่อาจจะดีกว่านี้นะคะ ก็ เซฟจะใช้เป็น cool time ล้วน off ลดความเสียหาย แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าโอ้ยพอ tier บนๆมันเริ่มตายง่ายแล้วใช่ไหมเซฟก็ใช้เป็นลดความเสียหายล้วนนะคะ off ลอง cool time มาช่วย ส่วน Snapdragon นะคะก็ค่อนข้างใช้กันหลากหลายเลยนะคะ ก็น้องเป็นตัวที่สามารถฮิลได้เนาะแล้วมีโล่พลังชีวิตมาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ tier S จะมีตัวไหนกันบ้างที่ หลายๆคนแอบเอามาใช้นะคะ เอาไว้เนาะตีตัวหน้าอาจหายหนึ่งตัวนะคะ จังหวะที่ใช้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไปปาดตัว damage เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของ TS นะคะ อาจจะหลากหลายนิดนึงซึ่งเซฟรู้สึกว่า จากที่ดูนะจะใช้คำว่าจากที่ดูนะคะหลายๆ tier ที่เขาเล่นกันเนาะแล้วมีการแชร์ลงในกลุ่มนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของทีมที่ทำเป็น2แท้ง3แท้งนะคะ มีเหมือนกัน แล้วก็ ตัวของแสงจันทร์นะคะนำมาใช้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย Stardust นะคะ ถือว่ายังเป็นตัวที่เซฟรู้สึกว่ามันเป็น damage ที่มันแบบทำให้ฝั่งหนึ่งอะจบหายไปได้อะก็เลยคิดว่ายังคงใช้งานได้อยู่ดีนะคะ แล้วก็ damage หนักด้วย แสงจันทร์ก็คือในส่วนของการติดหลับนะคะ ค่อนข้างดี skill หมู่ชีสเค้กเนี่ยนะคะ คือถ้าจะใช้ชีสเค้กเนี่ยเซฟรู้สึกว่าต้องยืนคู่กับตัวของป้าโฮลี่ใช่ไหมแล้วก็แบบมันอาจจะไป combo กับตัวของโกชีสได้นะคะ ในส่วนของ damage ของธาตุดิน ส่วนซีลอนนะคะ ที่เห็นหลายๆคนเนี่ยคือมีการแชร์กันเนาะเซฟอาจจะแบบยังไม่ไปถึง tier ที่แบบบนๆใช่ไหมแต่เห็นเขาแชร์ว่าแบบมันจะมีการที่แบบใช้ซีลอนนะคะ ในช่วงที่แบบเป็นการโจมตีบ้านนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตั้งรับกันนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นส่วนของไปโจมตีเขาเนาะแล้วก็ตัวของแวมไพร์เนี่ยก็คือถ้าเรามานั่งคิดใช่ไหมทุกคนก็ตีว่าถ้ามันกัดตัวหลังสุด แล้วกรณีที่ใช้เป็น Snapdragon มันจะไม่โดน Snapdragon อยู่แล้ว มันจะโดนอีกตัวหนึ่งที่รองข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็นในตำแหน่งของ ไม่แบ็คเพลก็เป็นของโกเชียซึ่งมันตัดตัว damage ได้เลยโอเค ตรงนี้น่าสนใจสำหรับการที่ตั้งเป็นทีมบุกนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นทีมรับเนาะส่วนซีรอนนะคะ ถ้าเราสมมุตินี้ต้องคิดในแง่ของ Crimson Colon tank เดี่ยวแล้วแตกปึ้ง นะคะซีรอนก็สามารถล้วงตัว damage ตัวอื่นเนี่ยได้เลยค่อนข้าง chill เลยนะคะ ของเขาถ้าเกิดเขาแบบเหลือตัวเดียวเนาะแล้วก็ตัวของแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าซีรอนเนี่ยนะคะต้องทำเนาะในส่วนของท็อปปิ้งนะคะแล้วก็ตัวของ candy วิเศษนะคะด้วยนะทุกคนนะคะ คือบอกเลยว่าตัวที่ทำ candy เนี่ยทำตั้งไว้เลยทุกคนนะคะ บวก10ทำตั้งไว้ก่อน ถ้ารู้สึกว่าทำครบแล้วไม่รู้จะทำตัวไหนต่อทำชูครีมไปหรือทำแต่ละตัวเนี่ยให้มันแบบเยอะๆเข้าไว้นะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยทีละ20 ก็ได้ทุกคนเน้นตัวที่ใช้งานบ่อยก่อนนะคะแวมไพร์เนี่ยก็เคยใช้ก่อนหน้านี้แล้วก็จะหายไปแล้วก็จะกลับมาใช้กลับมาใช้อีกอะไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ meta เลยเนาะแล้วก็ อย่างที่เซบอกบางทีมีตัวทีม3แทง แล้วก็จะมีทีมที่เป็น ที่แบบเซบอกไว้ว่าลองคิดดูว่าถ้าเกิด Snapdragon มันไม่โดน damage เนาะแวมไพร์มันก็ไปกัดตัวพวกแบบโกชีสหรือตัวแบบ Black Pearl ตรงนี้ได้นะคะ น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าแวมไพร์เนี่ยนะคะ ถึงแม้จะฟื้นคืนชีพได้ครั้งหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่เขาเนี่ยนะคะก็ บางนะคะตายง่ายเหมือนกันเนาะอาจจะแบบต้องอาศัยจังหวะที่เขาแบบบินไปโอเคไม่โดน damage นะคะตรงนี้ นะคะแล้วก็ตัวของ น้องแมงกะพรุนนะคะหรือฟิลเจลลี่ฟิชนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีใช้กันปะปายเนาะตัวของฟิลเจลลี่ฟิชเนี่ยนะคะอย่าลืมว่าสลายโลกพลังชีวิตได้ด้วยนะคะทุกคน นะคะแล้วก็2ตัวหลังค่ะจะเป็นลูกอมมิ้นนะคะกับตัวของพาเฟ่นะคะซึ่งลูกอมมิ้นกับพาเฟ่เนี่ยลูกอมมิ้นมันก็สามารถ heal ได้ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนาะพาเฟ่นะคะพาเฟ่พาใจเนาะก็ heal ค่อนข้างแรงมีลด debuff นะคะถึง 50% เลยด้วยกันทำ candy วิเศษด้วยนะคะทุกคน ก็นะคะ ตัวของลูกอมมิ้นนะคะ ทุกคนลองดูเนาะถ้าเป็น2 heal นะคะ ลองดูว่า cool time ล้วน off ลองลดความเสียหายตายง่ายหรือเปล่าเนาะหรือจะเป็นในส่วนของ ใช้เป็นลดความเสียหายล้วนแล้ว off ลอง cool time ไปเลยนะคะ ทางนี้นะคะก็บอกเลยว่าทีม meta ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปนะคะทุกคนแล้วก็ลอง test ทีมกันนะคะดีๆบางทีเนี่ยอาจจะใช้ทีมตั้งรับที่คล้ายกันหมดเลยเนาะแล้วขึ้นอยู่กับทีมบุกว่าเราจะใช้ทีมไหนไปชนะทางเขานะคะแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็ในส่วนของเรื่อง gemstone นะคะก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันทุกคนก็อย่าลืมทำ gemstone ด้วยนะคะแล้วก็ ตัวที่มี candy วิเศษนะคะถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันก็อย่าลืมทำในส่วนของ candy วิเศษในทีมที่เราใช้งานด้วยนะคะก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ tier A จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาจัด TierList กันได้นะคะแล้วก็มาลองแชร์กันดูเนาะว่าใครจะให้ตัวไหนอยู่ใน TierList ไหนนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของ Tier A นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราน่ะเห็นเนาะซึ่งเราก็จะเคยใช้นะคะ ตัวของน้องดากอนเนาะที่มาใช้งานกันนะคะ ซึ่งถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถตาม meta นี้ได้ทันนะคะ หรือแบบว่าโอ้ยมันแบบไม่ทันจริงๆ เพราะว่าโกชีบางคนก็ยังไม่มีหรือแบบว่าเฮ้ยเรายังไม่มี Crimson Coral ด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้นะคะ แบบสามารถใช้เป็นป้าโฮลี่เบอรี่น้อง ดากอนน้องแก้วมังกรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นตัวสตาร์ดัสแสงจันทร์สแนปดากอนแบบนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมสามารถใช้งานได้อยู่ แต่อาจจะต้องเลี่ยงในบางทีมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะมีออกมาพูดกันบ้างเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ที่อาจจะยังตาม meta ไม่ทัน แล้วก็มันปั้นไม่ทันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีเราสามารถทำทีมเดียวนะคะ ให้มันแบบปังๆไปเลยเนาะแล้วก็ค่อยๆแบบหลบบางทีมที่เรารู้สึกว่าแพ้ทางไปนะคะ ตัวของนางฟ้าทะเลนะคะแยมโซนค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าอาจจะต้อง combo กับพวกธาตุน้ำนิดนึง ซึ่งอาจจะทำทีม one hit kill ได้ แต่ก็จะไม่สามารถจบบางตัวได้นะคะ เช่นถ้าทำทีม one hit kill ปุ๊บไปเจอโกชิตตายเกิดอ้าวตายนะคะ ทีมเราตายทั้งแผงเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน แชนนี่คริสเตอร์นะคะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ โดนพวกครีเบาลงเนาะแล้วก็มีสลายโล่พลังชีวิตจากกระแสไฟของเขานะคะ แต่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้งานกันมากเนาะคือตอนนี้หลายๆคนมาเป็นทีมโกชีกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหน้าเนาะจากทีมสันคอลอนเป็น ตัวนี้บ้างนะคะสำหรับบุกเนาะนะคะ หรือว่าตัว damage ตัวอื่นเนี่ยอัพ มีแมคเพลนะคะ อาจจะมีหรือแบบเป็นแสงจันทร์เป็นสตาร์ดัสนะคะ มีให้เลือกแบบนี้มากกว่าเนาะส่วนนะคะ นอกนั้นในตัวอื่นก็มีใช้ประปรายกันบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของ tier B C แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานกันดีกว่าเนาะมีอะไรกันบ้างนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเซฟจะอธิบายเป็นคร่าวๆเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย meta มันหมุนเวียนไปเยอะมากแพ้ทางชนะทางค่อนข้างเยอะอาจจะต้องเลือกดูว่าเรามีวัตถุดิบทีมไหนเป็นหลักนะคะ บางทีเนี่ยเราทำ 4-5 ทีมอาจจะแบบไม่ไหวเนาะอาจจะทำแค่แบบทีม 2 ทีมนะคะแล้วสลับกันใช้เนาะในส่วนของทางท็อปปิ้งนะคะแล้วก็ลองจัดรูปแบบทีมดูเนาะเอาแบบที่เราไม่ลำบากตัวเองมากเกินไปเช่นบางทีเราฝืนทำท็อปปิ้งไปไม่คุ้มอะไรนี้แบบใส่ได้ไม่เต็มที่อย่างนี้ก็มีนะคะ หรือทำทีมเดียวปังๆ แล้วก็จบไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคนพยายามจะเน้นทุกคนตรงนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมไปเน้นในส่วนของเรื่องศูนย์วิจัยนะคะ หรือ buff ต่างๆ ที่ได้จากลายแห่งโชคชะตา ถ้าเกิดมีตัวที่เราใช้งานอยู่ในนั้นเนาะตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันพวก landmark นะคะ อย่าลืมเอาวางในเมืองหรือเมืองลอยฟ้าด้วยนะทุกคนคือหลายคนเนี่ยแอบมีแบบแต่งบ้านแล้วลืมก็มีนะคะ ค่ะเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ลืมเอาบางตัวขึ้นมาเช่นตัวของซอเบนะคะแล้วก็ตัวของเชอร์เบตนะคะ2ตัวนี้ก็คือยังใช้ใน arena ได้อยู่สำหรับน้องฉลามเชอร์เบตของเราที่ไปปาดตัวเท้งเนาะแล้วก็ตัวของซอเบนะคะก็คือพวกความเร็วโจมตีเนาะ ก็จะลดลงแอนิเมชันนะคะ ตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางทีมก็สามารถใช้งานอยู่ได้ นอกนั้นที่ไม่ค่อยใช้ก็คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าทีม summon มันยังไม่กลับมานะทุกคนนะคะ อาจจะต้องรอนะคะ buff ต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับตัวของทีม summon ที่เรา อาจจะอยากเล่นนะคะทุกคนนอกนั้นก็อาจจะต้องรอ buff รอ buff เนาะตัวละครนะคะ เราต้องสังเกตว่าเดี๋ยวตัวอะไรจะเข้ามาอีก candy พิเศษตัวไหนจะมานะคะ แล้วก็ธาตุเนาะตอนนี้เหมือนเรื่องธาตุเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ธาตุดินมี 3 ตัวนะคะ ลูกเกดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็น candy พิเศษได้ในภายภาคหน้าต้องรอดูทุกคนนะคะ ลูกเกดเนาะธาตุดินชีสเค้กธาตุดิน ตัวของโกชีสธาตุดินนะคะโกชีสแต่หอกเนี่ยเป็นแสงสว่างก็คือเป็นธาตุดินนะคะทุกคนก็อาจจะงง ทุกคนงงแฟนคลับงงนะคะ นั่นแหละทุกคนตามนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องธาตุเนาะเซฟคิดว่าอนาคตน่าจะมี เรื่องธาตุเนี่ยเข้ามามีผลบทบาทมากๆ ก็แพ้ทางชนะทางกันไปนะคะจะต้องรอดูเนาะว่าทางเกมเนี่ยมี mechanic ยังไงเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะสนุกกันมากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ต้องรอดูว่าอัปเดตนะคะจะมาอีกทีวันที่เท่าไหร่ทุกคนก็รอดูกันได้เลย ตอนนี้ก็อาจจะไปโฟกัสนะคะในส่วนของมีทั้ง arena นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ แอบ ไอที่เป็นเมืองสำรวจทุกคนนะคะ ที่แบบมันสุ่มตัวละครอะตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างดวงนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องแบบลงเรื่อยๆ ลงประจำนะคะ มันจะได้ทำให้เราเนี่ยมีแต้มตรงนั้นนะคะ ไปเพิ่ม buff พวกพลังโจมตี crit ต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นหลายคนไปถึง 30 แล้ว มันก็ยังไปต่อได้ ไม่รู้ไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเนาะทุกคนก็ นะคะ อาจจะใช้ดวงนิดนึงก็เดี๋ยวอาจจะรอดูเนาะว่ากิจกรรมหน้าเนี่ยทางเกมเขาจะมีแบบไหนมาให้เล่นๆอีกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสนุกไหมก็สนุกเหมือนกัน แต่อาจจะใช้ดวงไปนิดนึงไม่ได้ใช้แบบว่าเขาเรียกไง mechanic เกมมากนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็auto กันได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาจัด tier list กันได้นะคะ มันก็แอบจะไม่ได้ใช้เยอะมากขนาดนั้นก็จะมีตัวที่สลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะก็ต้องรอดูนะคะว่า ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะคะ มีเปลี่ยน meta หรือเปล่า candy พิเศษตัวไหนที่จะถูก buff ขึ้นอีกไหมนะคะ ต้องรอดูกันกับธีมหน้าๆด้วยเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของธีมโกชีตอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องรอ episode 18 มาด้วยหรือเปล่าถึงจะมีการนำคุกกี้ตัวใหม่เข้ามา หรือจะมีแค่อัปเดต episode 18เนาะเพราะตอนนี้ 17 มาแล้ว เดี๋ยว 18 เนี่ยมันน่าจะมาแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมาคู่กันเนาะแบบ9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเซฟด้วยนะคะกับช่อง8bahtz เนาะจะพยายามกลับมาอัพคลิปให้ถี่ๆนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกการเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย